พฤติกรรมผิดปกติของสัตว์ที่เป็นสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวและภัยสึนามิ หนึ่ง นก มีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เช่นนกพิราบป่าจะบินหนีไปจากพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเกิดแผ่นดินไหว นกชนิดอื่น เช่น กา นกแก้ว ก็มีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น บินหนีหรือส่งเสียงร้องอย่างกระวนกระวาย สอง ปลาน้ำเค็มและปลาน้ำจืดจะแสดงพฤติกรรมผิดปกติ เช่น ปลาจากทะเลลึกว่ายเข้ามาในเขตน้ำตื้น หรือปลาคาร์ฟกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำเป็นฝูงก่อนเกิดแผ่นดินไหว สาม สัตว์เลื้อยคลาน งูซึ่งจำศีลอยู่ใต้ดิน จะรู้สึกถึงความผิดปกติของเปลือกโลกและก๊าซต่างๆ จึงเลื้อยขึ้นมาบนดินแม้ในฤดูหนาว เช่นเหตุการณ์ก่อนแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นและจีนในอดีต มีงูเลื้อยขึ้นมาจำนวนมาก สี่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กบจะแสดงพฤติกรรมผิดปกติ เช่น อพยพเป็นฝูงจำนวนมากก่อนเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เช่น เหตุการณ์ที่เมืองถังซานประเทศจีน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัขและแมว จะแสดงอาการตื่นตระหนก วิ่งหนี หรือหาที่หลบก่อนเกิดภัยพิบัติ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติที่สัตว์รับรู้ได้ก่อนมนุษย์ ซึ่งสามารถช่วยชีวิตคนได้ หากสังเกตและเข้าใจพฤติกรรมสัตว์เหล่านี้อย่างถูกต้อง หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยครับ